วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เราต้องสร้างกำลังใจให้เราก้าวข้ามอุปสรรคปัญหา โดยการใช้สติปัญญา ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่ดีบ้าง บุคคลแวดล้อม ที่เขาคอยให้กำลังใจเราบ่อยๆ เติมธรรมะในชีวิตพิชิตโลก ดับทุกข์โศกดับตัณหาอย่าถลำ ดับกิเลสโลภโกรธหลงจงหมั่นจำ ยึดพระธรรมพระศาสดาเป็นยาใจ ธรรมโอสถขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัย สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้